ายคนสงสัยและเจอปัญหานี้อยู่เยอะเลยนะครับ ก็คือเป็นคนที่กินน้อยนะ แต่ทำไมยังอ้วนอยู่ล่ะ และเผลอๆอ้วนขึ้นด้วยอ่ะทำไมกัน <laughs> ตอบง่ายๆเลยครับ ก็คือร่างกายของคนคนนั้น ระบบเผาผลาญแย่มากๆแล้วนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักก็คือจะมาจากการที่เขามีพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานๆ โดยเฉพาะเป็นคนที่กินน้อยมากๆ เป็นทุนอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ น้อยเกินกว่าที่ร่างกายเราจะรับไหว เขาก็เลยเริ่มเข้าสู่โหมดจำศีลเขาก็เลยเริ่มเก็บแล้วครับเขาไม่เผาแล้วครับเขากลัวร่างกายแย่เขากลัวเราตุย <laughs> เพราะร่างกายเรามหัศจรรย์มากนะครับ แต่ก็ด้วยสาเหตุนี้แหละเราจึงจำเป็นที่จะต้องกลับไปปรับแก้และแก้ไขให้ตรงจุดนั่นก็คือ เราต้องทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายเรากลับมาดีครับ 1. ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินใหม่ทั้งหมดเลยครับอาจจำเป็นที่จะต้องกินอาหารให้มากขึ้นด้วยนะครับแต่ก็ขอให้เลือกอาหารที่ดีและมีคุณภาพเข้าไว้สารอาหารก็ขอให้ครบ5หมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายจริงๆ 2. ออกกำลังกายได้แล้วนะครับ โดยเฉพาะ weight training และควรทำให้ครบทุกส่วน เพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรง และกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนี่ครับคือเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญไขมันชั้นดีของร่างกาย และถ้าเราเล่นครบทุกส่วนนั่นแปลว่าเราจะมีเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญเนี่ยเยอะมากๆ และคราวนี้แหละครับเราก็จะเผาได้ดีมากระบบเผาผลาญเราก็จะเลิศมากการลดการลีนไขมันก็จะง่ายมาก และเราสามารถทำให้เร็วได้มากขึ้นอีกด้วยการเอา cardio มาทำควบคู่ เท่านี้เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีระบบเผาผลาญดี แล้วก็กินอะไรได้อย่างมีความสุขโดยที่จะไม่มาสะสมมากมายแล้ว ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ